เยี่ยมยามรายการอมตะเพลงลาวในระยะที่ผ่านมาที่เอนโซนได้เคยนำเสนอกันไปเนาะ ในมื้อที่เพิ่นนั้นแสดงแท้อยู่ที่หอวัฒนธรรมนี่ก็รู้สึกว่าบรรยากาศนี่คึกคื้นหลาย แต่สำหรับใผที่ว่าบ่ได้ไปบ่ต้องเสียใจไป มื้อนี้เอนโซนมีภาพบรรยากาศมานำให้ได้เบิ่งกัน
หลังจากที่ทางรายการเอนโซนได้นำมาให้ชมกันจักเล็กจักหน่อยแล้วกับภาพบรรยากาศมายากลที่มาแสดงในรายการอมตะเพลงลาว และตอนนี้รายการเอนโซนก็จะนำให้ท่านผู้ชมนี่มาให้ได้ชมกันแบบสดๆเลยกับการแสดงมายากลในค่ำคืนของวันเสาร์ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้อยู่ที่หอวัฒนธรรมแห่งชาติ ซึ่งก็ได้มีแขกที่ถูกเชิญและท่านผู้ชมเข้าร่วมกันอย่างหลวงหลาย และในงานนี้ก็ได้มีการแสดงหลากหลายการแสดงบ่ว่าจะเป็นการแสดงเปลี่ยนเสื้อผ้า และการแสดงตัดโตด้วยแสงเลเซอร์ การแสดงแก้เสือก และการแสดงร้อยโต และนอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงหลากหลายอย่างให้ท่านผู้ชมนี้ได้ลุ้นระทึกตื่นตาตื่นใจไปกับการแสดงจากนักแสดงมายากลจากประเทศไทย ณฤทธิ์ ภูเบศร จอมมายาลาซาเงา และตอนนี้เราก็มีภาพบรรยากาศมาให้ได้ชมกัน
Aku tergoda, sebenarnya aku ingin.
เปดจอมมายาลาซาเงา และนอกจากนั้นก็ยังมีการแสดงใหม่ล่าสุดให้ท่านผู้ชมชาวลาวนี้ได้ชมก่อนไผ และมาแสดงครั้งทำอิฐในประเทศลาวกับการแสดงพลังจิตขั้นสูง จนเฮ็ดให้ท่านผู้ชมนี้งงตื่นเต้นไปตามๆกันเลย และนี่ก็เป็นงานมายากลที่เฮานำมาให้ได้ชมกันในเทปนี้คงจะถึกใจหลายๆคนกันเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่าพลาดโอกาสนี้ไปก็อย่าฟ้าวเสียใจเด้อเอาไว้โอกาสหน้าถ้าหากว่ามีการแสดงดีๆแบบนี้เอ็นโซนจะนำมาแจ้งให้ได้ฮู้จักอย่างแน่นอน
เป็นอีกหนึ่งความสามารถ